คลิปในวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการถอดข้อความออกมาจากวิดีโอนะครับผมหรือว่าออกมาจากคำพูดในวิดีโอนะครับด้วยโปรแกรม CapCut นะครับผม หลายคนอาจจะเอาข้อความตรงนี้ไปทำรายงานนะครับหรือว่าเอาไปใส่ซับไตเติลในวิดีโอของเราก็แล้วแต่นะครับผมแล้วแต่สะดวกเลยนะครับหรืออยากถอดเพื่อมาสร้างบทเป็นบทความหรืออะไรก็ว่าไปนะครับคลิปในวันนี้ผมจะนำ โปรแกรม CapCut เนี่ยมาถอด ข้อความ ในไฟล์วิดีโอออกมานะครับผมสมมติว่าผมมีไฟล์วิดีโออยู่ใช่ไหมครับหรือว่าในคลิปของผมก็ตามที่อยู่ในช่องรู้มากออนไลน์นะครับ ก็เป็นแบบ วิดีโอ เอ็ม พี โฟร์ อย่างนี้นะครับแล้วก็ถอดมาเป็นข้อความคำพูดได้เลยนะครับผมเอาข้อความนั้นไปทำอะไรก็ได้หลายอย่างเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการถอดข้อความด้วยโปรแกรม CapCut กันนะครับว่าใช้โปรแกรม CapCut ในฟังก์ชันไหนบ้างครับแล้วเอาออกมามันได้ยังไงบ้างนะครับผมโอเครายละเอียดและวิธีการทำอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปได้เลยนะครับ รู้มากออนไลน์สวัสดีครับโอเคครับเดี๋ยวเราไป ถอดข้อความจากวิดีโอกันนะครับผมจริงๆพวก อ่า มันจะมีพวก extension ต่างๆในการถอดข้อความเสียงอยู่แล้วนะครับในของวิดีโอนะครับผมจาก YouTube อะไรอย่างนี้นะครับแต่ผมคิดว่ามันไม่ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ครับมันอ่านเสียงแล้วก็พิมพ์ตามอย่างนี้นะครับ นี้ อ่าหรือว่าในใช้ Google Doc อย่างเงี้ยเพื่อถอดเสียงแบบสมัยก่อนนะครับผมก็เคยทำคลิปอยู่แนะนำอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมคิดว่ามันล้าสมัยไปแล้วนะครับคลิปนี้จะใช้โปรแกรม CapCut ในการถอดเสียงครับ วิธีการก็เปิดโปรแกรมให้ดูก่อนนะครับ อันนี้ผมใช้เวอร์ชัน พี ซี นะครับ แล้วก็ ผมเปิดให้วิดีโอดูใหม่สักอันแล้วกันนะครับแล้วก็ Import วิดีโอเข้ามาครับ ช่องเรียนของผมมาแล้วกันเนาะ อันนี้คลิปล่าสุดนะครับวิธีสมัคร Gemini Pro ฟรีหนึ่งปีนะครับ ก็กดเพิ่มวิดีโอนะครับ เพื่อนๆจะเห็นเส้นเสียงใช่ไหมครับมันจะเป็นเส้นเสียงที่เราพูดไปอย่างเงี้ยครับไม่เรียนแล้วนะครับผมแต่ว่า วิธีการจะถอดเสียงนี้เป็นข้อความนะครับให้มากดตรงที่ text ตรงนี้ครับ แล้วก็ Auto Caption ครับ เพื่อนๆสามารถใส่ภาษาก็ได้นะครับแต่ว่าเอาเป็น Auto ก็ได้นะครับ อ้อลืมบอกไปนะครับต้องเป็นเวอร์ชัน Pro นะครับถึงจะสามารถใช้ Generate Text ข้อความตรงนี้ออกมาได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปกดกันเลยครับ ใช้เวลาในการประมวลผลนิดหน่อยครับ แต่ว่าถ้าวิดีโอที่เสียงเรียบเนียนเลยเนี่ย อย่างผมพูดอาจจะแบบตะกุกตะกักบ้าง เว้นไม่ถูกจังหวะบ้าง อย่างงี้ครับ หรือใส่คำไม่ถูกต้องบ้างนะครับ มันก็เลยแบบอาจจะแกะคำยากนิดหน่อยครับ แต่ผมเปิดอีกคลิปหนึ่งให้ดูเป็นวี วิดีโอสารคดีที่ผมทำอีกช่องหนึ่งแล้วกันนะครับ ใช้เสียง เอ ไอ ในการทำนะครับ อันนั้นจะถอดเสียงได้ไวมากเลยครับ นะเพื่อนๆเห็นข้อความนะครับ ขึ้นมาแล้วครับ
คลิปในวันนี้นะครับ
ผมแก้ข้อความก่อนแล้วกัน มันเป็นสีขาวมันดูไม่ออกนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้อความที่ได้มากันครับ
คลิปในวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการสมัคร Gemini เอ ไอ Pro ฟรีหนึ่งปีนะครับผมหรือว่า
เพื่อนๆเห็นไหมครับ มันมีข้อความขึ้นมาแล้วนะครับ มันจะแยกให้เป็นตามช่องที่เราพูดด้วยนะครับผม มันจะซิงก์กับเสียงโดยอัตโนมัติเลยครับ มันแยกข้อความมาให้ อันนี้ไม่มีเสียงใช่ไหมครับ มันก็จะเว้นไว้ พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ มันก็มีคำพูดมาอีกนะครับ
รู้มากออนไลน์สวัสดีครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรา
อันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าผมพูดไม่ค่อยชัดนะครับ ข้อความมันเลยแบบ อ่า ไม่ ไม่ค่อยแม่นนะครับผม แต่ถ้า เดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกอันนึงแล้วกัน ผมใช้วิดีโอที่เป็นสารคดีแล้วกันนะครับ อันนี้ผมทำช่องสารคดีนะครับ ช่องนี้นะครับผม Wonder of Earth นะครับ เป็นเกี่ยวกับแนวสารคดีของโลกนี้นะครับผม ใครก็ไปติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ ฝากไปด้วยนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมครับ ตรงนี้กด Text นะครับผม แล้วก็ Auto Caption ครับ หลังจากนั้นกด Generate ครับ อ่า มันจะไวเลยเพื่อนๆเห็นไหมครับ เดี๋ยวดูข้อความที่ได้ แต่ผมขอเปลี่ยนสีก่อนเพื่อนๆได้เห็นครับ
ทะเลสาบ หรือผืนดินที่ดูเหมือนไม่มีอะไรให้มนุษย์ใช้ประโยชน์ได้ แต่ในความว่างเปล่านั้นกลับซ่อนแรงดึงดูดบางอย่างที่ผลักให้มนุษย์พยายามเปลี่ยนมันให้มีชีวิต
อ่า ก็ประมาณนี้เลยครับผม ส่วนว่าเราจะ คือข้อความเนี่ยเราสามารถแก้ได้เลยนะครับ แก้จะเว้นวรรคจะ enter เนี่ยทำอะไรได้หมดเลยนะครับผม แต่นะครับผมมีแต่ก็คือถ้าเราจะเอาข้อความนี้ไปใช้ในอย่างอื่นนะครับ เราสามารถกด export ออกไปได้นะครับผม แล้วก็อันนี้ไม่ ไม่เอาไฟล์วิดีโอนะครับ ให้เลือกลงมาด้านล่างครับ format เนี่ยจะเอาเป็นอะไรนะครับผม เป็น text หรือว่า เอส อาร์ ที นะครับ ถ้าเอาเป็น เอส อาร์ ที เนี่ยก็คือเวลาที่เราจะทำซับไตเติลในคลิปแต่ละอันเนี่ยครับ ไม่แน่ใจว่าคลิปก่อนอันนี้ผมทำซับไปมั่งหรือเปล่านะครับ เคยทำเมื่อหลายเดือนที่แล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้ทำแล้วอะ ก็คือเอามาใส่อัปโหลด ใส่ ผมเปิดให้ดูเลยดีกว่า สักครู่นะครับ อ๋อเดี๋ยวขอ Export ออกมาก่อนนะครับผมกด Export ได้เลยครับ อันนี้ชื่อไฟล์ หนึ่งสองศูนย์หนึ่ง นะครับ กดโอเคปิดไปครับ ผมยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ ถ้าสมมติเพื่อนๆจะแก้ตรงนี้ใช่ไหมครับ เพื่อนๆอยากจะใส่ซับไตเติลนะครับผม คำบรรยายนะครับ แก้ไขข้อความอัปโหลดด้วยตัวเองนะครับ ก็แบบกำกับเวลานะครับ ก็ดำเนินการได้เลยครับ แล้วก็ใส่นี้เข้าไป มันก็จะอัปโหลดภาษาไทยให้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ มันจะใส่เป็นเวลาให้เลยครับ แต่นี่คือคลิป คลิปมันไม่ตรงกับชื่อนะครับ เพราะว่าผม ผมลองเฉยๆนะครับ เอามาอัปโหลดให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะครับ จริงๆไม่ได้ใช้นะครับ ไม่ได้ใส่ซับนะครับ เป็นคำบรรยายนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้เลยครับ เพื่อนๆสามารถ export ไปใช้ได้นะครับผม ไปทำเป็นลองเป็นเทคดูนะครับว่ามันจะไปทำยังไงได้บ้างนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ก็คือเนี่ยข้อความเราได้มาแล้วนะครับ เพื่อนๆจะไปทำบทความหรืออะไรก็ตามแต่เลยนะครับผม แต่ถ้าจะทำเป็น ซับไตเติล ก็ใส่เป็น .srt เนี่ยครับ มันจะ อ่า ใส่เป็นเวลาให้ด้วยนะครับ อย่างที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้นะครับ แต่ถ้าเราต้องการข้อความอย่างเดียว ก็ เอาเป็น text นะครับ แล้วเอาข้อความไปใช้ได้เลยนะครับ ผมทำให้ดูอีกอันนึงแล้วกัน สมมติว่าเพื่อนๆจะเอาวิดีโออันอื่นมา เหมือนกันนะครับ นี้ สารคดี นี้ยาวหน่อยครับ ห้านาที อ๋อ ขออภัยครับ อันนี้เป็นภาพครับ ก็กด text นะครับผม แล้วก็ Auto Caption ครับ ก็ generate ครับ ก็เท่านี้เลยนะครับ วิธีการก็ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ ใช้โปรแกรม CapCut ในการ ดึงข้อความจากวิดีโอออกมาใช้นะครับ นี่ผมแค่ยกตัวอย่างเฉยๆว่าวิดีโอพวกนี้ที่ผมเอามานะครับ ถ้าเพื่อนๆเจอวิดีโอหรืออะไรที่ น่าสนใจนะครับ อยากจะเอามาทำเป็นบทความ หรือ เป็นไกด์แล้วกัน คือเอาไปบทความหรือนำเสนองานอะไรอย่างนี้นะครับ แค่เอาไฟล์วิดีโอเนี่ยเป็นไฟล์ที่เป็น M เอ็ม พี สี่ นะครับ มาใส่ในช่องตรงนี้นะครับผม แล้วก็ import เข้ามา แล้วก็กด text นะครับ แล้วก็ auto caption ครับ แค่นั้นเลยครับ เพื่อนๆก็จะได้ข้อความไปใช้งานแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับ หาใครหาวิธีเอาข้อความออกจากวิดีโอก็วิธีนี้ก็สะดวกมากๆเลยนะครับ แต่เน้นย้ำนี่อีกทีนะครับ จะเป็นเวอร์ชัน Pro เท่านั้นนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้พูดในตอนต้นคลิปนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็จบประมาณเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ